เรามาเรียนรู้ข้อแนะนำในการเขียนในด้านของการใช้โวหารการเขียนกันต่อนะคะ ผู้เขียนควรศึกษาการใช้โวหารต่างๆ ทั้งนี้เพื่อเลือกใช้ในงานเขียนได้อย่างเหมาะสมค่ะ เริ่มจากโวหารการเขียนแรกค่ะ บรรยายโวหาร บรรยายโวหารคือการเล่าเรื่อง เล่าเหตุการณ์ หรือข้อมูลที่ให้ความรู้ต่างๆ เสนอข้อเท็จจริง ด้วยถ้อยคำภาษาที่กระทัดรัด ตรงไปตรงมา เน้นที่สาระสำคัญ ความชัดเจน ใช้สำหรับงานเขียน รายงาน หนังสือ ตำรา บทความวิชาการ หรือหนังสือราชการค่ะ หลักการเขียนบรรยายโวหาร 1. เขียนเฉพาะสาระสำคัญ ไม่เยิ่นเย้อ ไม่เขียนหลุดจากสาระสำคัญที่ตั้งประเด็นไว้นะคะ 2. เขียนเรื่องจริง โดยผู้เขียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนเป็นอย่างดี แสดงข้อเท็จจริงอย่างถูกต้อง หรือใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ 3. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ใช้คำน้อยแต่กินความมาก และเร้าความสนใจให้ผู้อ่านติดตามอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ 4. เรียบเรียงความคิดให้เป็นระเบียบต่อเนื่องและมีความสัมพันธ์กันนำเสนออย่างตรงไปตรงมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างงานเขียนประเภทบรรยายโวหารนะคะ มิ้มคือผึ้งชนิดเล็ก รังโตขนาดจานข้าว ชอบจับอยู่ตามกอไผ่และป่าละเมาะรกๆ คอนที่มิ้มจับจะไม่โตเกินนิ้วมือ มันจะพอกน้ำหวานไว้รอบคอน ใต้คอนทารังต่อย้อยลงมาสำหรับเป็นที่เกิดของตัวอ่อน ตัวมิ้มจับหุ้มรังจนแน่นมองไม่เห็นรังสีเหลืองข้างใน ปกติมันจะเกาะกันนิ่งเงียบเหมือนไม่มีชีวิต มองเห็นเป็นสีดำเลื่อม แต่ถ้ามีอะไรไปรบกวน ตัวมิ้มจะไหวตัวยั้วเยี้ย บ้างเตรียมออกจากรังเพื่อต่อสู้และป้องกันตัว นี่คือการเล่าเรื่องราวให้รายละเอียดให้ความรู้เกี่ยวกับตัวมิ้ม จึงจัดเป็นการใช้บรรยายโวหารค่ะ มาต่อโวหารการเขียนที่2นะคะ พรรณนาโวหาร พรรณนาโวหารใช้ในการพรรณนาเรื่องราวหรือความรู้สึกอย่างละเอียดละออ มุ่งให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกซาบซึ้ง เกิดอารมณ์คล้อยตามไปกับเรื่องราวหรือข้อความนั้น ตลอดจนเห็นภาพเหตุการณ์เรื่องราวนั้นอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงมักมีการเล่นคำ การเล่นเสียง การใช้คำสร้างภาพพจน์สำหรับงานเขียนแบบพรรณนาโวหารนั้น มักจะใช้กับงานเขียนแนวบันเทิงคดี หรืองานเขียนที่ก่อให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจ มากกว่าการเขียนที่จะเน้นข้อเท็จจริงหรือสาระสำคัญค่ะ หลักการเขียนพรรณนาโวหาร 1. ใช้ถ้อยคำที่เลือกสรรแล้ว เพื่อสื่อความหมายและอารมณ์ความรู้สึกที่ชัดเจน 2. เขียนใจความควรเน้นให้เกิดภาพพจน์ เกิดอารมณ์ความรู้สึกร่วมไปกับผู้เขียน 3. ใช้ภาพพจน์ หรืออุปมาโวหารเข้ามาประกอบ เพื่อให้ได้รับอารมณ์ความรู้สึก และเกิดจินตนาการคล้อยตาม เรามาดูตัวอย่างงานเขียนประเภทพรรณนาโวหารนะคะ อากาศยามเช้าในสวนของคฤหาสน์บดินทราช ดูสดใส ผีเสื้อแสนสวย กรีดปีกระยับในสายแดดอ่อนยามเช้า จากดอกหนึ่งไปที่ดอกไม้นานาพันธุ์อีกหลายดอก สีของกุหลาบปักกิ่ง แดงสดสว่างจ้า ตัดกับสีเขียวสดของสนามหญ้า ประกายของน้ำค้างต้องแดดแวววับราวกับอัญมณีเรี่ยรายอยู่บนพื้นสนาม นี่คือลักษณะของงานเขียนพรรณนาโวหาร เพราะเป็นการให้ภาพให้ผู้อ่านเกิดจินตภาพ และเกิดอารมณ์ร่วมไปกับงานเขียนของผู้เขียนค่ะ มาต่อกันที่โวหารการเขียนที่ 3 เทศนาโวหารค่ะ เป็นการใช้ถ้อยคำภาษาเพื่อแสดงความแจ่มแจ้ง ชี้ให้เห็นคุณและโทษของสิ่งต่างๆ รวมทั้งข้อเสนอแนะคำสั่งสอนอย่างมีเหตุผล เพื่อให้ผู้อ่านคิดเห็นคล้อยตาม ตลอดจนปฏิบัติตามที่ผู้เขียนแนะนำ งานเขียนที่มักใช้เทศนาโวหารได้แก่ ปาฐกถาค่ะ บทความจรรโลงใจหรือโน้มน้าวใจค่ะ มาดูหลักการเขียนเทศนาโวหารกันนะคะ หลักที่ 1 เรื่องที่เขียนต้องมีความชัดเจน สามารถอธิบายและหาเหตุผลมาประกอบการเขียนได้ค่ะ 2. วิธีเขียนต้องชัดเจนค่ะ รู้จักใช้เหตุผลใช้หลักฐานอ้างอิงประกอบ เพื่อให้เนื้อหานั้นมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ และมีการจัดลำดับการแสดงเหตุผลอย่างเหมาะสมค่ะ และ 3. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย กระชับ มีน้ำหนัก แจ่มแจ้งชัดเจน และเร้าความสนใจของผู้เขียนค่ะ มาดูตัวอย่างงานเขียนเทศนาโวหารนะคะ โลกหรือสิ่งทั้งปวง มีลักษณะไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่เป็นตัวตนของโลก มันจะเล่นงานบุคคลผู้ที่เข้าไปยึดถือด้วยตัณหา อุปทานนับแต่วาระแรก คือตั้งแต่เมื่ออยากได้ อยากเป็นกำลังได้กำลังเป็น และได้แล้วเป็นแล้ว ตลอดเวลาแห่งกาลทั้งสาม ใครเข้าไปยึดถืออย่างหลับหูหลับตา แล้วก็จะมีความทุกข์อย่างเต็มที่ เหมือนอย่างที่เราเห็นปุถุชนคนเขลาทั้งหลาย เป็นๆกันอยู่ คนทั่วไปในโลก ข้อความนี้เป็นการสอนค่ะ สอนให้เรามีสติไม่ลุ่มหลงอยู่กับการยึดมั่นถือมั่น หรือไม่ตกอยู่ในกิเลสตัณหานั่นเองค่ะ มาต่อโวหารการเขียนที่ 4 ค่ะ อุปมาโวหาร อุปมาโวหารเป็นการใช้ถ้อยคำภาษาที่แสดงการเปรียบเทียบ เพื่อให้ข้อความเรื่องราวนั้นชัดเจนขึ้น แสดงความรู้สึกได้ลึกซึ้ง และแสดงจินตนาการได้อย่างแจ่มแจ้งขึ้นค่ะ ซึ่งอาจจะเปรียบเทียบความเหมือนกัน หรือความขัดแย้งกันของสองสิ่งสำหรับอุปมาโวหารนั้น มักจะไปประกอบอยู่ในโวหารอื่น เช่น เราจะเอาอุปมาโวหารไปประกอบกับบรรยายโวหารก็ได้ ไปประกอบกับพรรณนาโวหารก็ได้ หรือจะเอาไปประกอบกับเทศนาโวหารก็ได้ค่ะ หลักการเขียนอุปมาโวหาร หลักที่ 1 ค่ะ เรื่องที่นำมาเปรียบเทียบจะต้องสัมพันธ์กับเนื้อหา และเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายเพื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพ และเกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง หลักที่ 2 ค่ะ ภาษาที่ใช้ต้องสละสลวยทำให้ผู้อ่านเห็นภาพ โดยใช้ภาพพจน์ชนิดต่างๆ ประกอบการเขียนได้ค่ะ มาดูตัวอย่างอุปมาโวหารกันนะคะ อันสติปัญญาขงเบ้ง รู้ตำรา เรียกลมในอากาศหาผู้ใดเสมอมิได้ อุปมาดังจะนับดาวในท้องฟ้า และยังมหาสมุทรอันลึกได้ ครั้นเอาขงเบ้งไว้สืบไป ภายหน้าเมืองกังตังก็จะเป็นอันตรายจำจะคิดอ่านฆ่าเสีย เมืองเราจึงจะมีความสุขสืบไป เห็นไหมคะ มีการเปรียบเทียบขงเบ้งนะคะ ว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถเหมือนกับเป็นผู้ที่จะนับดาวบนท้องฟ้าและหยั่งความลึกของมหาสมุทรได้ เพราะฉะนั้นต้องกำจัด นี่คือทำให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราวและรับรู้ความรู้สึกได้นะคะ มาต่อโวหารการเขียนที่ 5 ค่ะ สาธกโวหาร สาธกโวหารนั้นเป็นการใช้ถ้อยคำภาษาเพื่อให้เกิดความชัดเจนด้วยการยกตัวอย่าง ซึ่งเราอาจจะยกตัวอย่างเป็นนิทาน เป็นสุภาษิต การเปรียบเทียบ ตำนาน หรือเหตุการณ์มาประกอบก็ได้ค่ะ เพื่ออธิบายให้แจ่มแจ้ง หรือสนับสนุนความคิดเห็นที่นำเสนอให้หนักแน่นขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น สำหรับสาธกโวหารนั้นมักจะใช้ประกอบในโวหารอื่น เช่น เราอาจจะเอาสาธกโวหารไปประกอบในบรรยายโวหาร หรือไปประกอบในเทศนาโวหาร หรือเอาไปประกอบในพรรณนาโวหารค่ะ หลักในการเขียนสาธกโวหารค่ะ หลักที่ 1 เรื่องที่ยกมาประกอบเป็นตัวอย่างเนื้อหานั้น จะต้องเขียนแล้วมีความเหมาะสมชัดเจน และสัมพันธ์กับเนื้อหา เขียนให้กลมกลืนกัน เพื่อให้เนื้อหานั้นเด่นชัดขึ้นค่ะ 2. ภาษาที่ใช้ในการเขียนสาธกโวหารก็ต้องชัดเจนและเข้าใจง่ายค่ะ เรามาดูตัวอย่างสาธกโวหารกันนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินเพลงชาวนากับงูเห่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีการยกตัวอย่างอย่างไร ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ ยินยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป ยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยง โดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตาย เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจ น่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างที่ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่อง ไม่รัก ไม่จริง เห็นไหมคะงานเขียนนี้มีการยกนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่า เข้ามาประกอบกับเหตุการณ์ ซึ่งสอดคล้องกันเลยกับเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเคยไปดูแลผู้หญิงที่ผ่านเรื่องร้ายๆมา แต่สุดท้าย ผู้หญิงก็กลับที่จะทำร้ายเขา เหมือนกันเลยกับนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่าค่ะ นี่คือตัวอย่างของการใช้สาธกโวหาร ข้อแนะนำการเขียนในลักษณะที่ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงการใช้คำบางลักษณะค่ะ เช่นคำกำกวม หรือคำที่ไม่ได้มีความหมายแน่ชัด ส่วนมากมักจะเป็นคำแสลงหรือคำสมัยนิยม มาดูตัวอย่างนะคะ ประโยคที่ว่า เครื่องบินขับรถชนเขา ข้อความนี้สามารถตีความได้สองทาง ทางที่หนึ่งคือ เครื่องบินขับรถชนภูเขา ซึ่งเขาตรงนี้อาจจะเป็นคำนาม หรืออีกทางหนึ่งเครื่องบินขับรถชน เขาซึ่งเป็นบุรุษสรรพนามแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เห็นไหมคะ ประโยคนี้ตีความได้สองอย่างแล้ว แสดงว่ามีความหมายกำกวมนะคะ อีกประโยคค่ะ มีคนขนข้าวของเขาไป ประโยคนี้ก็เช่นกัน สามารถตีความได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งมีคนมาขนข้าวของเขาไป ข้าวที่ชาวนาเกี่ยวใช่ไหมคะที่เรากินกัน กับอีกทางหนึ่งมีคนขนข้าวของ ข้าวของก็คือสิ่งของเครื่องใช้ของเขาไป นี่คือลักษณะของการใช้คำที่มีความหมายกำกวมไม่ชัดเจนนะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงค่ะ มาดูข้อแนะนำการเขียนข้อที่ 5 แล้วค่ะ ผู้เขียนควรศึกษาเรื่องของการเรียบเรียงประโยค โดยต้องรู้จักการเรียบเรียงลำดับคำในประโยค รู้จักชนิดของประโยคตามโครงสร้างค่ะ และก็ต้องรู้จักชนิดประโยคตามเจตนาของผู้ส่งสาร รวมทั้งต้องเรียนรู้และเข้าใจลักษณะของประโยคที่ดีค่ะ ข้อแนะนำการเขียนในประการที่ 6 ค่ะ ผู้เขียนควรศึกษาการใช้สำนวนภาษา แล้วเลือกมาใช้ให้เหมาะตามลักษณะค่ะ โดยมีลักษณะการนำไปใช้ดังนี้ค่ะ ให้คำนึงถึงว่าเป็นสำนวนภาษาการประพันธ์แบบร้อยแก้วหรือร้อยกรอง เราต้องเลือกให้เหมาะกับรูปแบบงานเขียนนะคะ 2. สำนวนภาษาสื่อมวลชน เราไม่ควรเอามาใช้ในงานเขียนที่เป็นทางการ 3. สำนวนภาษาโฆษณา ลักษณะนี้ก็เช่นกัน เราไม่ควรเอามาใช้ในงานเขียนที่เป็นทางการ 4. สำนวนภาษาเฉพาะอาชีพ ซึ่งลักษณะนี้จะมีศัพท์เทคนิคหรือศัพท์วิชาการ และ 5. สำนวนภาษาทั่วไป เป็นสำนวนภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับรูปแบบงานเขียน และเนื้อหาที่เราจะเขียน ถ้าผู้เขียนมีทักษะและเอาข้อแนะนำทั้ง 6 ประการนี้ไปใช้ในการเขียน เชื่อได้เลยค่ะ ว่างานเขียนของผู้เรียนจะมีคุณภาพมากขึ้น